ครับ
ออกมาทันไหม
กำลังกำลังทยอยออกนะครับตอนนี้
อ่า ไม่ต้องไปคุยกับมันนะ
นะครับ
ไม่ต้องไปคุยกับดีจีนะเดี๋ยวมึงหมดอารมณ์
ได้ได้ได้ครับ
เดี๋ยวอยู่คนละโซนเลยไม่ต้องคุยกันแค่มองหน้ากันเฉยๆพอ ไปมึงไปทางนู้นเลยบ๊อบไปไอ้มาโคบอกไม่คุยกับมึง
โอเค
ไม่กูอยากรู้ไงว่าเจ็ดบาทมันจะทำยังไงไงไอ้ม็อกนึกภาพปะ ตอนเนี้ย
มีอะไรกันครับลุง
ไม่ตอนเนี้ยมันกำลังรวมตัวตีกูอยู่ กูก็เลยลองเอาพวกมึงอะมายืนอยู่ดิมันจะเล่นหรือเปล่าแค่อยากลองเฉยๆนะ แต่ต่อให้มันตีพวกมึงก็ไม่ต้องเล่นแต่กูแค่เอาพวกมึงมายืนยืนค้ำไว้เฉย
อ๋อโอเคครับ
กูอยากรู้ว่าว่าภาพมันจะเป็นยังไงเวลามันเจอพวกมึงมันจะแหย่งหรือเปล่า
เขาไม่น่าแหยงนะลุงผมว่า
เออมึงก็รู้ ให้โอเคมันไปแกนนำฝั่งนู้นก่อนครับตอนนี้ไม่เป็นคนแกนนำนี่ มายัง ออกมายัง
ไปครับกำลังไปกำลังไป
ออกมาได้ปะออกมาได้ปะ
ครับออกมาแล้ว
โอเคโอเค ว่าขอกล่องซ่อมหน่อยดิ มึงตีกันเดือดเลยปะเนี่ย เดือดกันปะมึงตีกันเดือดเลยปะ
ได้ไหวบ๊อบไก่บ๊อบอ่ะ
เออ
เออแอบถือมีด แอบถือมีดกันปะเนี่ยเหี้ยพวกมึงอ่ะไอ้มาโค ยืนไกลยังอ่ะ
ไม่กูให้มันยืนไว้
ลุงต้องเห็นอะภาพแบบภาพแบบ render ไม่ทันอะ render ไม่ทันอะ บ้านบ้านที่ทุกอนูพื้นสีเขียวที่ไม่มีแล้วอะหญ้าที่เคยปกคลุมอะ กลายเป็นจำนวนรถอะ
มึงเรียกพวกไอ เจ เค เก่ามายังอ่ะ ไอพวกกบฏอ่ะ
โอ้โหไม่ได้เรียกใครเลยตะกี้เอาแค่พวกที่อยู่
เรียกไอพวกกบฏมาดิเรียกไอพวกกบฏมาดิ ดีจียืนฝั่งนี้นะครับ
นี่ไงพี่ตี
เรียบร้อยโดนแล้ว
บอกแล้วว่าโดนแน่ๆอ่ะไอ้เหี้ยมันยิงแล้วไอ้เหี้ย
โดนโอเคมาละไอ้เหี้ย
ต้องตีผมต้องตีไหมเนี่ย
ไม่ต้อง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 
อยู่เฉยๆเลยพี่
ใช่เฉยๆไม่ตอนมันมากูอยากรู้อะทำท่าทำท่าถืออาวุธกันไว้อะ คือว่าปะ
ไอ้ม็อกซิกซิกมีแค่นี้หรอกูถามจริงๆเอ
กำลังมาครับกำลังมากำลังมากำลังส่งจีให้คนอื่น
ไอ้เหี้ยนี้มาทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงมาจ้องทำเหี้ยอะไรไป
อ๋อเปล่า
อาสาวมึงไปนั่งอาสามห้าชีวิตจริงนู่นไป
รถเรานั่งสี่เยอะพี่
ติดตามอยู่ปีสักกี่เดือนไม่รู้
แน่ๆถ่ายเรื่องปวดซะด้วย
ฮะเดี๋ยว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 มาเจอเราถ่ายเดี๋ยวแป๊บนึง
แจ็คแจ็คเรียกไอ้ เจ เค กันหมดเก่าหน่อยพวกไอ้เจ็ดพวกไอ้
เอามาเยอะๆกูอยากรู้หน้าเจ็ดบาปอ่ะ
เรียกให้หมดเลย
เรียกไม้หมดดิไอ้สัตว์อยากรู้
ไอ้เจ็ดไอ้เจ็ดอ่ะไอ้เจ็ดมาแล้วนี่
ครับ
ดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับพี่โคตรหล่อพี่
พี่เหี้ย
สีหกแล้วพี่อะไรติดหน้าพี่อ่ะสีฟ้า
อ่ากูเป็นชาวใต้โง่
ไประวังโดนรถเว้ย
ไอ้มึงออกมึงออกไปจาก รู้เนี่ย
เขินกันมาทางที่ทุกคน
เยี่ยติ๊กติ๊กไปว่าจะมา
ติ๊กติ๊กอ่ะเนี่ยดูดูเขินเขินทุกคน
กูกูกูเห็นแล้วดีจีเปิดปั๊บกูขึ้นเรือดีจีก่อนเลยอะ
ดีจีมารวมดิ
กูด้วย ไปแล้วดีจีเนี่ย มาดิมาดิมาดิเดี๋ยวกูจัดให้ ร้องอ่ะแล้วกรีดร้อง
เอาจริงดีจีหน้าเลยไม่ไหวกับซิกซิกหรอกมั้งเนี่ยถ้านับไฟกันเนี่ยกูว่านะ
นี่พูดแล้วตีกัน
โดนแรงเกินโดนแรงเกิน
ไม่กูก็แค่คิดสภาพไงคิดสภาพไม่เฉยครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เมื่อกี้พอโคมันยังบอกเลยว่ามันยังเพิ่งบัฟกันมาเลยแก
ใช่เหรอ
เออมันบอกว่าที่โทรตามมาเนี่ยเพิ่งบัฟกันเมื่อกี้เลยนะ
เดี๋ยวมองหน้ากันคนละโซนคนละโซน
เฮ้ยเพื่อนเราตัวหลุดอ่ะมึงว่าว่าใครวะตัวหลุดเราอ่ะเพื่อนเรา
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ว่ามันเลี้ยวกลับอ่ะ
เฮ้ยถืออาวุธดิ
ใครใครไม่มีอาการบอกนะ
เดินมาแค่นั้นอ่ะ
เยอะจัด มาเยอะจัดสี่คันท้วนดิเฮียเยอะจัด
จัด
ยังยังมาอีก
ยืนกันมืดเลย
ไม่ใช่เราไม่เห็น
สวัสดีครับ
อ่า
ต้องไม่ใส่สูทอะไร
ลุงสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ
ใส่สูทอ่ะ
นี่ไงใส่กางเกงพอ
เรื่องขายอ่ะ
เดี๋ยวขายแล้ว
เออ
เป็นไงบ้างอ่ะ
เออเดี๋ยวรอตัวเขาเสียงเสียงมึงอย่างเฮีย
ให้เจ็ดบาปเนี่ยมาวัดกับสามจักรพรรดิหน่อยดีกว่าไอ้สัตว์
เสียงแหบไม่เสียงปกติ
จุกถืออาวุธระวังนะ
ไปเลย
ระวังเพื่อน
เดินไปเลย
ตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการ
ไป
เออรอตัว
เออ
ไปมีหัวใจพี่
เจอเฮียอะไร
มาซูมดูมึงอยู่เปล่าไปมึงอ่ะน้อง
จะแซมแซมอยู่พี่
ทำไม
โอ้ยโอ้ย
ย่าไหมพี่
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
ย่าไหมพี่
ใกล้แล้วนี่คือ
ใกล้แคสละ
ขอตกใจเดี๋ยวใกล้
ย่าไหมครับ
ผมรอดแล้วรอดแล้ว
ไป ถือเหี้ยอะไรอายเขาไอ้สัตว์
ห้าหกเจ็ดครับ
เฮ้ยไปเก็บก่อนน้องเก็บก่อนน้อง
โอเคพี่เดี๋ยวเขากลัวพี่เดี๋ยวพี่
บอสครับ ผมซุนตั้งแต่หน้าบ้าน บอสไม่เห็นตัวแน่เลยใครได้ยินมั้ย
เห็นเห็นกูเห็น
หนึ่งห้าหกเจ็ดครับ
แม่งอย่างบางไอ้
ไม่มี
อ้าวไม่มีอ่ะไอ้
เฮ้ยอะไรของพวกมึงอ่ะมีกันแค่นี้เหรอไอ้ชัก
โหลุง
เรียกอะไร
ลุงไม่สะกิดผมเลยอ่ะ
จุกเรียกอะไร
มึงเป็นแกนนำไม่ใช่เหรอ
หกเจ็ด
ไม่ก็ผมรอลุงสะกิดแต่ว่าลุงจะเอาตอนไหนลุงก็ไม่บอกผมลุงบอกลุงกินข้าวอ่ะ
อันนี้กูมัวมัวเอาไม่แล้วทำไมพวกนั้นทำไมมึงมีแค่นั้นอ่ะไหนเจ็ดบาปอ่ะ
ไม่ที่ผมงงคือโคอีอ่ะตอนแรกตี เจ เค แล้วไปอยู่ได้ไงอ่ะมันอะไรมันมันไม่มีเหตุมีผลเลยนะลุงไอ้เหี้ยอุตส่าห์ช่วยแท้ไอ้สัตว์ชิบหายลุงก็ไม่สะกิดผมเลยผมก็รอลุงชวนลุงก็ไม่ชวนผมเลยอ่ะ
ไม่แล้วเจ็ดบาปอะยังไง
เนี่ยมีเจ็ดหนึ่ง แอล เค
แล้วคนอื่นอ่ะ
เจ็ดบาปเนี่ยมันใจฟออ่ะ
แล้วมันบอกมึงว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันบอกมันเอาก็มารวมนะแต่มันไม่มากันนะ
แต่มึงก็ลองเรียกรวมเลยเผื่อมา
เรียกแล้วลุงเรียกได้วอแล้ว
อ่าเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรออ่าเดี๋ยวกูรอ
น่าจะมีแค่นี้แหละครับ
อ่าเดี๋ยวมึงลองเรียกใหม่เอาเดี๋ยวกูรอ
บอกน้องๆมาแล้ว
สิบนาทีอ่ะ
ได้ได้ครับได้
เล่นอยู่ไอสัตว์กินกินอะไรไม่ไหม้วะไอ้เหี้ย
นี่แคสชัวร์
ไอ้เหี้ยไอ้ชักมันด่าไอ้กูใหญ่เลยเว้ยไอ้สัตว์ไอ้แจ็ค
อะไร
มันบอกว่ากูสาช่วยแม่งแท้ๆไอ้เหี้ย
เมลอนไหนกล้วยไปไหน
มันมันยังไม่รู้มันยังไม่รู้เหตุผลตอนที่ทำไมโคอีมัน
ตามกล้วยมาดิ
มันยังไม่รู้เหตุผลเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ย
ตามกล้วยตาม
ไอเจ็บอ่ะ
มาแต่
เนี่ยพี่หมออยู่ข้างหลัง
ไอ้เหี้ยกินกูนับไม่ทันเลยมันก็จอดกูนับไม่ทันเลยกิน
กลัวไม่อยู่อ่ะไม่กลัวไม่อยู่
แล้วมันเป็นเฮียอะไรไม่อยู่อ่ะตามมาดิ
เห็นก่อนหน้านี้เขาบอกว่าไปยืนเหมือเอาบัตรประกันอ่ะ
ก่อนนั้นนี่แกเข้ามาอยู่ครับแป๊บนึง
มาเลยมาเลยเนาะ
อะไรอ่ะ
ว่าไงโชค มึงไปใส่สูตรแล้วมาค่ายทหารด่วนเลย เออด่วนเลย ใช่เอามาเอามา เอามาให้หมดเลยเอามาให้หมดมีเท่าไหร่เอามาให้หมด ใส่สูตรมา
แต่กูมองว่า เอล เค มันกล้าอยู่นะเอาจริงๆอ่ะ มึงจะเอามันจริงเหรอมันถึงเวลาแล้วเหรอที่มันจะอยู่กับเล่นกับเราอ่ะ
ก็ให้มันจ่ายกระสุนผมมาสิบสิบแม็กครับ ถ้าลุงจะโอบไปว่าล่ะถ้าลุงจะ ลุงจะโอบมันก็สิบแม็กก็ได้
ไม่โอ้ไม่โอ้
ชิวๆแล้ว
แต่กูถามไม่เฉยว่ามันถึงเวลาแล้วเหรอแค่นั้นเอง
จะช้าจะเร็วเราก็เจอมันอยู่ดีครับเอ้า
รถมาได้ไงไว้สัตว์
เป็นไรอ่ะ
ไหนลุงรถไหน
ไม่มีรถ
ไม่มี
รถไหนลุง
นี่นี่ไง
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
เฉยเลย
แรงลม
เนี่ยแรงลมเยี่ยมเข็นรถอยู่เนี่ย
เข้ามาเลยข้างหลังสนามบินอ่ะ เออข้างในสุดอ่ะ สุดซอยไหมล่ะ
แล้วลุงวามาได้ไงอ่ะ
มาอะไร
มีรถ
ไม่กูไม่ได้ไปนะ
ไปนะลุงอยู่ตรงนู้นเห็นเหมือนกันปะ
เห็นพี่เห็น
เขาดันรถเขาดันรถรถรถเขาบักรถเขาบัก
ไม่เห็นกูไม่เห็นกูดันป่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น ทำไง
หายไปละ
ใช่ไหม อยู่ตรงนี้
อยู่ดีก็กระเด็นไอ้เหี้ยคุณคุณนึกว่าเทสเป็นสตันท์แมน กระเด็นอยู่คนเดียว
มีเสาร์อาทิตย์ยืนอยู่กลางดง
ไหนเสาร์อาทิตย์
โน่นเลสครับอยู่ฝั่งนู้นครับ
อันนี้เขามาน้อยหรือเรามองไม่เห็น
กูหมั่นเคี้ยวเสาร์อาทิตย์ว่ะ กูไปเก็บสวยเสาร์อาทิตย์ดีกว่า
เอาแม่งเลย ขอแบบ ไม่มีอีกแล้วเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ใช่
เอาบ้านสองหลังเลยลุง
เอาลูกกติไปไอ้ด้วย
มันไอ้นี่เกินอ่ะมันกลัวเกินอ่ะไอ้เหี้ย
ฆ่าทิ้งให้หมด
พวกนี้มันกลัวเกินอ่ะ
เก็ตอากาศ
แต่การเนี้ย
มันหมอเชื่อผู้เชื่อหมอหมอ
คนขอจบอะก็คือพี่เอ็ก
พี่สกอตโทษโทษเอ้ยพี่พี่เจอ่า ลั่นลั่นพี่พี่เอายาไปเอายาไป
ลั่นแล้วเก็บก่อนลั่นแล้วเก็บก่อน
เก็บดีกว่าวะ
นี่บอกตรงเลยพี่สุดสุดท้ายไม่ได้ออกแก๊งนะออก
เดี๋ยวโทษดีพี่โทษดีโทษดี
เย้เด้อ
ดีครับ
ยังไงเนี่ย
ลง ฮัลโหลครับ
อันนี้ยังไงเนี่ย
ก็น่าจะมีแค่นี้ครับลุงเอาเลยก็ได้ครับ
มันก็เข้ามาดิมันเข้ามาใส่ดิ
เอ่อผมรอตรงนี้ด้วยครับจะเอาเอาเลยครับ
อันนี้มึงทำหน้าที่อะไรเจ็ดบาปเหรอ
ใช่ครับผมทำตามหน้าที่เจ็ดบาปครับ
อ๋อมันบอกเข้ามาใส่เลยอะพวกมันอะ
เอาดิไม่ได้หวั่นนะไอ้เหี้ยเก่งมากมั้ง
ดีครับ
เล่นกับมันหน่อยไหมล่ะ
คนนะพี่
ใครกลัวปะล่ะใครกลัว
น้อยขนาดนั้น
ชีส
น้อยขนาดเรื่องเอาเลยครับ
ชีส
ฝั่งเขา
ไม่แต่พวกนั้นไม่เกี่ยวนะ
ใช่น้อยชิบหายแหละ
คือมีแค่นี้
ไม่ใช่ฝั่งเราของเราอะ
เฮ้ยไหวเราไหวแต่จำนวนเท่านี้โอเค
บอกพวกนั้นแยกก่อน จีซิกแยกกลับบ้านได้เลย thank you มาก thank you มาก thank you มาก
ครับครับผม
เดี๋ยวให้ดีจีกลับบ้านแล้วก็เริ่มกันได้เลยนะแป๊บนึง
ทำตรงไปล้อมหลังมันอะเอาให้มันแหย่งแย่ง รู้ขับผ่านไป
ดีนะของจริงพี่
ดีจีกลับบ้านได้เลย แล้วก็พอกลับบ้านเสร็จก็เล่นกับพวกซิกซิกต่อได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ไม่เอากันหน้าทางเข้าแน่นอนนะ
อย่าบ้านมานะครับ
อย่าเอากันนะเว้ยอย่าเอาหน้าทางเข้านะไอ้สัตว์
หน้าค่ายทหารแก๊สกันลืมเลยครับ
ไป เจ เค เล่นกับมันหน่อยได้ไป
หวงโหวงกัน
ไปพวกมึงเล่นกับมันหน่อยได้ไป
กูมีกระสุนยี่สิบห้านัดยิง
ไปไปไป
เรายิงชุบ
ตัว
อ่ะเรายิงตัวชุบอ่ะพี่
ลงลงแล้วอย่างนี้ผม
กลับบ้านได้เลยไปได้เลยครับไปได้เลยคุย
อ๋ออ๋อโอเคครับครับ
ไปพวกเราไปเล่นกับมันหน่อยได้ไปไปไหนๆก็มาแล้วไป
ตัวเล่นปากฉลามนี่
ไปไปไปเดี๋ยวถ้าชุบเดี๋ยวกูยิงให้ไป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 
หูดับมันวะเนี่ย
ไปพวกมึงอะไปไอ้สูตรคงสูตรขาวไปไปไป
แรงหนึ่ง
ไปครับไปเล่นกับมันหน่อยไป
ข้าบ้าน เจ เค โซไอ้สมจะหยิบปืนสมเก็บปืนกูยิงเองสมสมเดี๋ยวกูยิงเองเก็บปืนเล่นเล่นมีดไป
กินยาก่อนกินยาก่อน
ไอ้ไปโชว์พี่ก่อน
เยอะว่ะอ๋อมันไม่เห็นระวังไอ้สมไม่เล่นไอ้นี่ไอ้สมไม่เล่นปืนไม่เล่นปืนถ้าจะเล่นบนรถอย่างโง่ดูเพื่อนด้วย เยอะนะเนี่ย อ๋อมันไม่เห็นคน ไม่เห็นคน จุบได้จก
ลงยิงลงยิงลงยิง
ขึ้นมาได้แจ็ค จะขึ้นอ่ะ เยอะที่ผ่าน
ไม่เห็นตัวว่ะผมไม่เห็นตัวว่ะ
โทษโทษโทษ
น้อยกว่าสามน้อยกว่าสาม
ระวังระวังรถระวังรถ เหี้ย
มาคนเดียว
ไอ้เหี้ยอย่างนัวไอ้สัตว์ นัวจัดไอ้เหี้ย
ผมไม่เห็นคนว่ะผมเห็นแต่
ฝั่งเขามีใครมีใครขับรถมีใครขับรถยิงอยู่ปะ ไล่บัมไม่ให้หมด ไอ้บังมีหอปะบัง
ไม่มีไม่มีไม่มี
จะชุบได้เจ็ด สวย
เออ วัยรุ่นวัยรุ่นตีกัน
แยกไม่ถูกเลยว่ะ
ไอ้ก๊อต
เออ
ก่อนนี้
อย่าห่อนะอย่าห่อนะเฮ้ย
อย่าอย่าอย่าคิด
เออกำลังเสริม
ขึ้นได้ลงลงคันนี้คันนี้คันนี้
ยังไม่ทันสัตว์ขึ้นคันไหนอะคันนี้คันไหนมึงเนี่ย
ตีกัน
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นไอ้เหี้ยแม่งอย่างเยอะ
แยกได้แยกครับแยกได้แยก
คันไหนอะคันนี้มึงอะกูไม่เห็นมึงเลยไอ้เหี้ยฟรีดิเหี้ยโดนมีดแทงหลังอะไม่ฟรีก็เหี้ยละ
เอ้ยอย่าอย่าห่อนะอย่าห่อยิงเลยนะไอห่อผมยิงนะ
อ้าวทำไมกูเกิดได้วะ
โอ้โหโหวันนี้ซานต้าอยากได้ของขวัญใช่ไหมวันนี้ซานต้ามีอะไรมาให้ด้วยรู้ไหม
อุ้ยที่กับโดน
นี่ไง
ตายไหมเนี่ย
โลช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
โมเพื่อนให้ใครด้านหลังมางับด้านหลังเลยตีกันอยู่เลยเนี่ย รอแยกย้ายด้วยครับเก็บวุธด้วยเก็บวุธด้วย
แก้วเฮ้ยหยุด
ลาสวย หลบเลยซ้ำซ้ำซ้ำหลบเลยหลบปากหลามหลบปากหลามหลบ
ยิงแล้วนะ
ลาซ้ำไปลาซ้ำไปซ้ำหัวเพื่อน เดี๋ยวกูยิงกดให้
เก็บ
ผมไม่มีอาการ
เก็บวุธครับ
กูไม่เห็นตำรวจ
ไม่เก็บจะยึด
เก็บอาวุธแล้วละเก็บอาวุธแล้ว
ขอใช้ลูกซองแล้วกัน
ฝั่งไหนใครไม่เก็บจะยึดแล้วนะ
เอาอยู่ไหนอะ
อย่านะ
ไหนไหนตำรวจไม่เห็นมีตลอ
ที่อาจจะไม่เห็นตลอก็ได้ครับก็อาจจะไม่เห็น
ตำรวจ
ไม่เห็นไหนไหนตลอ
ตำรวจเตือนแล้วครับตำรวจเตือนแล้วครับเตือนแล้วครับ
ชอบพี่ใครหนูชอบแรงแรงอ่ะ ตอนนี้กูโคตรจะเมาอ่ะตรงไหนยังมีปัญหาตรงไหนใครอยากจะเอาอ่ะ ตอนนี้กูโคตรจะเมาอ่ะเรื่องอื่นเอากูสนแค่เรื่องกูไม่ใช่แบบเป็นไงของก๊อฟจีนแดงอ่ะมันไม่เหมือนพวกกูกูใส่แต่ของราคาแพงอ่ะของดีอยู่ในกระเป๋าไม่ทำให้กูได้ตาแดงอ่ะขอโทษที่เติมมาเยอะก็พวกพี่มันโคตรแกงก็มาไวเธอเศร้าเลยเดินเข้ากันไปปอบอ่ะเห็นว่าเธอไม่ชอบเลยดึงเธอเข้าไปก่อนรู้ตัวถึงที่แอบชอบมาตลอดเฮ้ยในสัตว์เดี๋ยวกูจะเข้าไปต่อตอนนี้กูอยู่ที่ เอ็ม เค กูอยู่กับ วาย จี อ่ะแรปชอบแรปร้อนวันนาบีอ่ะได้ข่าวยังเป็นแบบนี้แต่ก็จำไม่ได้จริงๆสงสารที่หมายสัตว์และฟอร์มกูจะได้เป็นวันนาบีก็ที่นี่มัน
เด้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 
จากมันอยู่ที่อกและกูไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
และกู เจ เค กูคิงออฟในสูตรดำพวกกูไม่ท้อไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ
รีบมาให้หมดลงมากี่แกงพวกมึงก็รอมึงเลยมีทางจะสู้กูได้เพราะหัวมึงไม่ได้แข็งมาก่อน
ไอ้และคำที่ดูถูกกูแจกคุยไปทำเองพวกรันกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปฟังเพลงให้มึงดูกันเอาเองอ่ะ